การจัดประสบการณ์ระดับประถมวัย ชั้นอนุบาลหนึ่ง นางสาวนาตยา สิทธาพิทักษ์พงศ์ ครูประจำชั้น ว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์พรหมณี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ ชั้นอนุบาลหนึ่ง โดยครูตาย จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้เด็กได้ฝึกเขียนพยัญชนะไทยให้ถูกต้องด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เด็กๆหยิบหนังสือฝึกคัดเขียนลีลามือ วิชาภาษาไทย เล่มสีชมพูขึ้นมาเลยค่ะ ตามตัวอย่างของคุณครูเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายว่าในหน่วยที่หกมีพยัญชนะอะไรบ้าง แล้วไปฝึกลากเส้นพยัญชนะไทยกันเลยนะคะเด็กๆ พยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆทราบไหมเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ พยัญชนะตัวถอถุงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกลากเส้นพยัญชนะตัวถอถุงกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆลากตามคุณครูเลยนะคะ ม้วนหัวกลม ลากตรงมา หยักนิดนึง โค้งเป็นหลังคานะคะ ลากตรงลงมา พยัญชนะอะไรคะเด็กๆ ถอถุงเห็นไหมคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ พยัญชนะตัวอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะเด็กๆ พยัญชนะตัวลอลิงนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกลากเส้นพยัญชนะตัวลอลิงกันเลย เด็กๆคะ เด็กๆเขียนตามคุณครูเลยนะคะ ม้วนหัวกลมก่อนนะคะเด็กๆ ลากขึ้นไปด้านบนนะคะ ตามลูกศรเลย โค้งลงมานะคะ ลากขึ้นไปด้านบน โค้งหลังคานิดนึง ไปทางด้านซ้ายนะคะเด็กๆ อืมพยัญชนะอะไรคะ ลอลิงนะคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะพยัญชนะตัวสอเสือนะคะเด็กๆเราไปฝึกลากเส้นพยัญชนะไทยกันเลยมาแล้ว เขียนตามคุณครูเลยนะคะ ม้วนหัวกลมก่อนนะคะเด็กๆลากขึ้นไปด้านบนตามลูกศรเลยนะคะ โค้ง ลากลงมา ลากขึ้นไปข้างบน โค้งเป็นหลังคานะคะ บนหลังคาจะมีหางตวัดนิดนึงนะคะเด็กๆก็กลายเป็นพยัญชนะตัวสอเสือนะคะเด็กๆตัวต่อไปเลยค่ะ พยัญชนะอะไรคะเด็กๆนอเนนเก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาฝึกลากเส้นพยัญชนะไทยกันก่อนเลยนะคะเด็กๆมาแล้วพยัญชนะไทยตัวนอเนนนะคะเขียนตามคุณครูเลย ม้วนหัวกลมๆนะคะเด็กๆ ม้วนหัวกลมลากขึ้นไปตามลูกศรนะคะ หยักนิดนึง โค้งขึ้นไปหลังคานะคะ ลากลงมา โค้ง ม้วนหัวเข้าใน ลากขึ้นไปด้านบน พยัญชนะตัวอะไรคะนอเนนเก่งมากเลยค่ะตัวต่อไปเลยค่ะเด็กๆ พยัญชนะตัวอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะพยัญชนะตัวยอหญิงนะคะเดี๋ยวเราจะไปฝึกพยัญชนะไทยกันเลย มาแล้วเด็กๆก็ฝึกลากเส้นตามคุณครูเลยนะคะ ม้วนหัวกลมก่อนนะคะอันดับแรก ลากตรงไป หยักนิดนึง โค้ง ให้เป็นหลังคานะคะเด็กๆลากลงมาตรงๆ โค้ง ลากขึ้นไปตรงๆนะคะ ส่วนด้านล่างม้วนหัวกลม โค้งนิดนึงนะคะ พยัญชนะตัวยอหญิงนะคะเด็กๆเด็กๆคะอย่าลืมกลับไปทบทวนแล้วเขียนพยัญชนะให้ถูกต้องด้วยนะคะ ครูขอให้เด็กๆและผู้ปกครองทุกคนดูแลสุขภาพในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยความปรารถนาดีจากโรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย